จะทำการอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเอง แต่เล็กมากสำหรับคนอื่นเนี่ย มันจะมีสิ่งทดสอบเราเสมอครับ เช่นเมื่อ 20 ปีที่แล้วผมจะเริ่มเก็บเงินล้านแรกเนี่ย ใจมันจะมาก่อนว่าโอ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอก คนยังโตจังได๋ก็เฮ็ดบ่ได้ ถ้าคนอื่นรู้แฮ่งสิซ้ำเข้าไปอีกครับ ผมก็จะบ่บอก ผมก็เฮ็ดเลย เมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเฮ้ยผมจะอยากมีซิกแพคอยากมีกล้ามมีหยังคือเขาได้บ่นะครับ เป็นสิ่งน้อยๆนึงครับการมีซิกแพคนี่หนีบ่ได้ลดรายได้ก็บ่ได้เพิ่ม แต่มันก็อยากเฮ็ดครับ มันก็จะมีคนเว้าจังซั่นจังซี่แม้กระทั่งใจเฮาเองโอ้ยบ่ได้ดอกเฒ่าแล้ว โต52ปีแล้วตุสิมาเล่นหยังมาเล่นกล้ามเล่นนั่นเล่นนี่มันเป็นไปบ่ได้ดอกใจเฮาก็สิบอกคนอื่นรู้ยิ่งจะมาซ้ำเราอีก อย่าไปสนใจครับเพราะนั่นคือสิ่งทดสอบ ถ้ามันผ่านได้ มันก็เป็นอย่างที่เห็นนี่นะฮะ ตรงเส้นขอบฟ้ารุ่งเรือง เมืองที่เราใฝ่ฝัน เก็บความสั่งสมนมนาน เป็นสายทานสดใส จะไปให้ถึง คนงาม ถามว่าเป็นสุขไหม แบกความสับสน วุ่นวาย บรรทุกความทรงจำ ทั้งที่รู้ร่างกาย มากมายแผลใจเจ็บช้ำ ไม่โทษไม่ถาม ใครทำ จะไม่ช้ำในรอยแผล เก่า
งานสร้างบ้าน แปงเมือง เป็นงานที่ต้องอาศัยอุดมการณ์ ที่สูงที่สุดยึดมั่นให้แม่นที่สุด มั่นคงที่สุดนั่นคืออุดมการณ์ อุดมการณ์เป็นคำในฝัน มันอยู่ตรงเส้นขอบฟ้าแหละว่าใคร จะมองเห็น เมืองหรือบ้านตรงนั้นไหม เมืองในที่นี้ที่ผมต้องการสร้างก็คือ ครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่มีความรักมีสายสัมพันธ์ ส่วนบ้าน ผมมองมันคือร่างกาย ร่างกายจะต้องมั่นคงแข็งแรง มีความ สุขตามอัตภาพและก็ เป็นบ้านที่น่าอยู่สำหรับจิตใจ ดังนั้นการสร้างบ้าน แปลงเมืองก็คือสร้างครอบครัว และก็สร้างร่างกาย ให้มันสอดประสานสร้างงานซึ่งกันและกันอย่างมีความสุข งานนี้ จึงเป็นงานที่ต้องอาศัยอุดมการณ์ เราจะต้องอาศัยอุดมกินเนี่ยไปตลอดไม่ได้ เพราะกินอย่างอุดมสมบูรณ์ นำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ ทุกๆครั้งที่มีอาหาร หรือสิ่งบางอย่างบำรุงบำเรอชีวิตให้อุดมสมบูรณ์ ความเจ็บป่วยมักจะเข้ามาเยือนเข้ามาทดสอบเสมอ ว่า เองสมบูรณ์เกินไปแล้วเองต้องอดอดอยากอยากบ้างเพราะเองต้องสร้างบ้านแปลงเมืองตามอุดมการณ์